สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่วง Entertaining นะครับ วันนี้ผมมีเมนูอกไก่ที่เราสามารถยัดไส้เข้าไปข้างใน แล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับอกไก่ได้ด้วยครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ การที่เรายัดไส้เข้าไปนะครับ ในเนื้อสัตว์ในโปรตีนใดๆก็ตามนะครับ จะเป็นการเพิ่มรสชาติมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นผักโขมนะครับชีสมอสซาเรลล่านะครับ แล้วก็ ตัวมะกอกดำนะครับ ซึ่ง 3 ส่วนประกอบนี้เนี่ยกินด้วยกันแล้วรสชาติมันเข้ากันดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมะกอกดำอันนี้เนี่ยคือแกะเมล็ดอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปิดปุ๊บกินได้เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนหนำเลียบอะครับเป็นหนำเลียบฝรั่งอะคือมันจะนัวๆเค็มๆนัวๆแล้วพอมายัดไส้ปุ๊บแล้วเนี่ยมันทำให้รสชาติของอกไก่มันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของไส้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอา 3 ส่วนนี้มาปั่นรวมกัน ครับผม เสร็จแล้วนะครับเราใส่ผักโขมลงไปผักโขมเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับผมลวกในน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เอาไปช็อกในน้ำเย็นครับผม ชีสมอสซาเรลล่านะครับ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้คือที่เรา ปั่นไว้แล้วนะครับ เป็นไส้สำหรับเอาไปยัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาจัดการในส่วนของอกไก่นะครับ หั่นอย่างนี้นะครับ กด ให้แบนหน่อยนึงนะครับ แล้วเราก็ผ่าครึ่งลงไปนะครับ ลงไปอย่างนี้ครับ ให้เราแบะออกมาได้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ยัดไส้ได้ ไม่ต้องลึกมากนะครับ นี่อย่างนี้เป็นบัตเตอร์ฟลายแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไส้ของเราเนี่ยทาลงไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดลงมานี่เลยก็จะเป็นแบบยัดไส้ นะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจัดการปรุงรสนิดนึงนะครับ ด้วยเกลือและพริกไทย ปรุงรสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาชุบตามสเต็ปนี้นะครับ แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะครับ แล้วก็นำลงไปทอดได้เลย ชุบกับเกล็ดขนมปังได้เลย โอเคครับผมน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็จัดการใส่ อกไก่ของเราลงไปนะครับ ทอดนะครับ น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ ถ้าร้อนมากเนี่ยเดี๋ยว อกไก่เราจะไม่สุก เดี๋ยวระหว่างนั้นผมขออนุญาตทำตัวซอสมะเขือเทศเลยนะครับทำซอสมะเขือเทศแบบสดๆนะครับ กระเทียมนี่แล้วแต่เลยนะครับว่าจะสับละเอียดหรือว่าจะ เนี่ยครับซอยเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับแล้วแต่เลย เปิดเตา ไฟแรงก่อนนะครับให้ร้อน ใส่น้ำมันวันนี้ผมใช้เป็นในนี้ใช้เป็นน้ำมันมะกอก โอเคครับสำหรับซอสมะเขือเทศในวันนี้นะครับที่ผมใช้เนื้อมะเขือเทศสับหยาบเนี่ยซื้อมาแบบเป็นกระป๋องที่ยังไม่ผ่านการปรุงรสอะไรเลย นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้มะเขือเทศสดก็ได้ครับผมซื้อมาแล้วก็มาสับเอง ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาทำปรุงรสเอาตามชอบนะครับ โอเคนี่น้ำมันร้อนแล้วผมใส่ กระเทียมกับหอมใหญ่ลงไปผัดเลยนะครับ นะครับสีเริ่มมาแล้วนะครับเราจัดการใส่ เนื้อมะเขือเทศสับลงไปได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเคี่ยวซอสมะเขือเทศนะครับใช้ไฟปานกลางไปถึงเบานะครับ โอเคครับ ไก่ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับพักน้ำมันออก ไส้นี่เริ่มทะลักออกมานะน่ากินมากเลยแล้วพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยหั่นทีนี้เรามาดูในส่วนของซอสมะเขือเทศ ของเรานะครับเห็นไหมครับเริ่มงวดแล้วทีนี้เนี่ยง่ายๆเลยครับผมปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะจัดลงจานเดี๋ยวเรามาหั่นไก่ดูกันก่อนเลยครับผม จะหั่นลงไปตรงๆเลยนะครับ โอเคเราจัดการตักซอส มะเขือเทศของเราลงไปก่อนนะครับ ตั้งจาน นะจัดการวางไก่ทอดของเราลงไปนะครับ โรยหน้าด้วยชีสพาเมซานหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยใบ โหระพา เสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือเมนูอกไก่ไส้ผักโขมนะครับตรงตามคอนเซปต์ทำง่ายสนุกแล้วก็อร่อยแน่นอนครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมเอามาฝากกันในช่วง Entertaining นะครับส่วนคราวหน้าจะเป็นเมนูอะไร ต้องคอยติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคราวหน้าในช่วง Entertaining ครับผม
พลพรรคนักปรุง